สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาแนะนำร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารเล็กๆเนาะ ก็จะมีซุ้มไม้ไผ่ให้นั่ง ส้มตำเขาทำอร่อยอะค่ะ ใช้ได้เลย ส้มตำ ก็จะมีไก่ทอด หมูน้ำตก ลาบหมูนะ ร้านอยู่ตรง จังหวัดกาญจนบุรี จะเห็นข้างหน้าก็ ทุ่งนาสีเขียว สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้ายชื่อ ชื่อร้านเขานะ ใครแวะมาแถวกาญจนบุรีก็ ลองมาแวะดูนะ ร้านเขาขายดีมากเลยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็มาวันธรรมดาดีกว่า เสาร์อาทิตย์นี่คือคนเยอะเลยนะ เขาชื่อบ้านทุ่งคาเฟ่นะนี่ บ้านทุ่งคาเฟ่ อยู่จังหวัดกาญจนบุรี นะ ข้างหน้าเขาก็จะเป็นวิวทุ่งนาสวยๆเนาะ ป้าย ป้ายร้าน ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ แนะนำให้มาเลยนะ อาหารเขาอร่อย นี่ ป้ายหน้าร้านอีกอัน ให้ดูเบอร์โทร เผื่อใครมา จะได้จองที่นั่งก่อนนะ นี่